อกรถนะออกรถอ่ะจะมาสัมภาษณ์แป้งกันมาเถอะมาแป้งนะมึงพูดตามความจริงนะมึงห้ามตอแหลนะอ่านี่แป้งอายุเท่าไหร่แป้ง
อายุสามสิบค่ะ
สามสิบนะก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรนะ
อืมทำงานธนาคารค่ะ
ทำงานธนาคารแล้วอยู่ๆทำไมออกจากธนาคารตอนนั้นพี่ยังไม่ได้สัมภาษณ์เองละเอียดขนาดนั้นถูกทำไมถึงออกจากธนาคาร
เบื่อ
อ่ามึงมอง
เบื่องานประจำค่ะ
เบื่องานประจำตอนนั้นทำงานธนาคารอะไร
ทำงานธนาคารทหารไทยค่ะ
อ่าทำงานธนาคารทหารไทยแล้วก็ออกมาห้าเดือน
ใช่ค่ะ
แล้วระหว่างนั้นน่ะออกมาแล้วทำอะไรอยู่ๆก็ออกมาเลย
ก็ออกมาเลย
อ่าแล้วทำอะไรตอนนั้นระหว่างห้าเดือน
ก็แบบหาอะไรขายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วตอนนั้นได้เงินไหมช่วงที่หาอะไรขายได้บ้างไม่ได้บ้าง
ได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ
อืมอ่าแล้วตอนที่ตอนนั้นแป้งมาหาพี่เนี่ยตอนนั้นทำฟินโก้ไหมไม่ได้ทำหรือทำ
ก็ทำทำแป๊บเดียวแล้วก็ปิดก็โดนปิด
เออ ทำทำนานนะกี่กี่เดือนได้ตังค์ไหม
ได้มาช่วงแรกไม่ไม่เยอะค่ะ
อ่าได้เยอะแล้วตอนที่มาหาก็มีเงินอยู่ประมาณพันหนึ่ง
ค่ะ
อ่าตอนนั้นทำไมถึงตัดสินใจมาเพราะว่าอะไรตอนนั้นทั้งทั้งที่ยังไม่มีบริษัท
คือเห็นโอกาสจากพี่กรมอะค่ะ
อ่าฮะสุดท้ายตอนนั้นก็คือยังไม่ได้ทำถูกปะแต่ก็ตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะไม่ทำงานประจำก็คือจะทำที่นี่
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือจะตามพี่กรมไป
จะตามกูแต่กูไม่มีบริษัทนะตอนนั้น
ใช่
<laughs> นี่สัสก็คือว่าจะตามผมไปแต่ว่าแต่ยังไม่มีบริษัทนะยังไม่มีบริษัทสุดท้ายก็อ่ะพี่ก็ให้ตังค์เองไปสองพันถูกป่ะจำได้ไหมเออให้สองพันแล้วหายไปไหนช่วงนั้น
ก็
หลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่จะมี droprich นี่นานไหม
ประมาณสองเดือนค่ะ
อ่าประมาณสองเดือนแต่ก็ไม่ทำงาน
ค่ะ
แล้วค่าห้องใครจ่ายให้
ขอแม่
คอแม่ <laughs> โอเคนะตอนที่ประกาศว่าพี่จะทำ droprich ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจทำไมถึงดีใจเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเหมือนแบบจะรวยแล้วอะไรเงี้ย
เหรอจะรวยแล้ว
<laughs>
<laughs> โอเคตอนนี้ก็ทำมาประมาณกี่เดือนละสี่ห้าเดือน
ใช่ค่ะสี่
ก็ดีขึ้นจากคนที่ไม่เคยทำธุรกิจเลยก็ดีขึ้นทุกคนหมื่นสี่ห้าวันหมื่นสี่คิดว่าเดือนนี้จะจบประมาณเท่าไหร่
พัน ประมาณหกหมื่น
ทำไมมึงไม่จบแสนหนึ่งอะ
แต่แสนหนึ่ง
ฮะโอ้อีสัตว์ไม่เห็นกูด่ามึงกลางไลฟ์เลยดีกว่าตอนนี้ก็ทำมาประมาณเดือนกว่าๆตอนนี้เดือนนี้จบแสนหนึ่งให้ได้นะ
ค่ะ
เป็นไงเนี่ยเคอะเขินทำไม่เก่งเงียบๆแบบเนี้ยรายได้ห้าหกหมื่นไหนดูดิอ่ารายได้ประมาณหมื่นห้าเนี่ยรายได้ประมาณหมื่นห้าหมื่นห้านี่รายได้ประมาณหมื่นห้านี่ตรงนี้นะหมื่นห้าแปดร้อยเดือนนี้จบแสนหนึ่งนะมึง
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณต้นประมาณปลายปลายเดือนนี้หรือประมาณต้นเดือนเนี่ยจะพานางไปซื้อรถนะพานางไปซื้อรถจะซื้อรุ่นอะไร ไหนมาดูดิ นี่จะพานางไปซื้อ นะ เนี่ย คนที่ไม่เคยทำธุรกิจไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเลยใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยทำธุรกิจไม่เคยขายแล้วก็ไม่ไม่น่าจะชอบคุยกับคนหรอกกูว่า <laughs> ถูกไหม
แชทแชท
อ๋อไม่ได้พูดเลย
ไม่ได้พูดแชทอย่างเดียว
<laughs> โอเคนะอ่ะอ่ะฝาก คนใหม่และฝากลูกทีมไงว่าถ้าทำที่นี่แล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสชีวิตดีไหมอ่ะลองแบ่งปันเทคนิคง่ายๆกับเพื่อนๆหน่อย มองกล้องมองกล้อง
ก็ฝากทุกคนนะคะ ถ้าทำ
<laughs>
droprich ที่เนี่ยค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ มั่นใจพี่กลุ่ม แล้วก็บริษัทแล้วก็ระบบนะคะ
เหรอเราเป็นคนเก่งไหมตามตามจริงแล้ว คิดว่าเราเก่งไหม ที่เรามีรายได้ทุกวันเนี่ยคิดว่าเก่งหรือไม่เก่ง
ไม่เก่ง
ไม่เก่งอ่ะไม่เก่งแต่ว่าสามารถที่จะหารายได้เดือนละเป็นแสนได้ถูกปะ
ใช่ค่ะ
เออสำหรับคนที่กำลังท้อที่กำลังไม่มีทางเลือกนู่นนั่นก็มาทำได้เพราะตอนแรกก็ไม่ได้มีตังค์ตัว ถูกไหมก็จับพลัดจับผลูมาก็เริ่มมีรายได้ถูกปะแล้วไปหาเงินสองพันมาลงทุนได้ที่ไหน ยืมแม่
ก็ยืมแม่ก่อน
โอ้ย